망설이지 마. 이상하게 생각해도 I'm a little monster.
ลวงข้างหลัง
โกงจริงๆ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป แอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่ดีที่สุด
ROV
มี ID ให้เลือกตั้งแต่ 50 บาทเป็นต้นไป สนใจสั่งซื้อง่ายๆ ตามขั้นตอนนี้ 1 เลือก ID ที่สนใจ 2 ส่งรูป
1 เลือก ID ที่สนใจ
ID ที่สนใจไปทาง inbox 3 โอนเงินให้กับแอดมิน 4 รับรหัสเข้าเกมง่ายๆ
3 โอนเงินให้กับแอดมิน
4 ขั้นตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัย มา ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่า เราแพ้มา3เกมติดแล้วนะ <laughs> ไอ้เอ้ย กด2ไงกด2มันเป็นอย่างนี้แหละมันเจอแบบคนออกบ้างคนโยนบ้าง อะไรไม่รู้ อะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะ ส่วนใหญ่จะโอ้ยเนี่ยส่วนใหญ่เป็นอย่างเงี้ย <laughs> แม่งป่วนนะกูฟาร์มยากมากเลยนะเว้ยแต่ละเกมแม่งฟาร์มโคตรยากเลยแทบไม่ได้บูเลย แต่ละเกมก็ผมฟาร์มอย่างยากนะ แทบไม่ได้บูเลยส่วนใหญ่ roam จะไปเดิน carry ไง ก็เลยไม่ค่อยได้มาดูว่าป่าโดนเละขนาดไหน แม่งเขามาถมป่ากัน5ตัว <laughs> roam ยังไปยืน carry เลย <laughs> อย่างฮา โอ้ยมาตอนนี้เรากลับมากับเทวนาถแข็งแกร่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะฮะ มาดูกันว่าเราจะไปกันไหวหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยจะรีบบวกกันไปไหนเนี่ยกูยังฟาร์มอยู่เลยเนี่ยโอ้โห โอเคโอเค ซิลินฟาร์มบูเสร็จละ โอเมนตัด wave ด้วย อย่าพึ่งเล่นสิโหยจะเล่นรีบเล่นกันไปไหนเนี่ย รีบเล่นกันไป รีบเล่นกันเกินเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตายห่ากันหมดดีครับ รีบเล่นก็ตายห่ากันหมดดิ ตายห่ากันหมด จึ๊บโอ้โหกระโดดปลาหอก ไม่มีใครอยู่ไงมันไม่มีใครอยู่เอ้ย โอ้ยโอ้ย อย่ายังรอดกันอยู่ ซีมหาศาลจังวะ ต้องรีบให้ได้ตอนนี้ละ มา เฮ้ยโอ้โหเกือบโดนรัด นี่ไงงัด เฮ้ย เอ้ยโอ้โห เกือบ โอ้ย โอ้โห มันจะ <laughs> อะไรวะเนี่ย เกินไปหรือเปล่า โอ้ดีนะไหวตัวทัน ฆ่าแม่งนี่ flicker ไปแล้วตาหน้ามึงโดนแน่ รอบหน้าโดนแน่ มา เนี่ยเราเล่น wave ล่างพอดีเลยบอกเลยว่า สุดจ้าจ้าสุดจ้าจ้า
I'm a little monster.
โหยมันจะตันอะไรขนาดนั้นเนี่ย ขัดจังหวะจริงๆเลยขัดจังหวะเสียจริง หลบฟับ <laughs> เขาจะไม่ยอมเสียชีวิตเพื่อจะมากันป้อนหรอกนะ เอ๊ะ อ้าวหมดแล้วนะเนี่ยคนเนี้ย
날 보는 네 눈빛과
โอ้โหพอดีเป๊ะ โอ้ยลากมันผิดตัวไหมล่ะ อุ้ยเจ้าเอา ได้ไหมเนี่ย อีกทีเดียวไม่ได้วะ เอ้ย แท็กแม่งเลยแท็กเลย ป้าบป้าบ โอ้โหป่าโดนด้วย นี่ไงนี่ไงอะไรอะไร มันมีเกาะว่ะ เฮ้ยโหโอ้ลากเฮ้ยทีเดียวโอ้โหนี่มันไหลต่อ เฮ้ย ไม่ตายเฮ้ยคิเรนมาป่าหลังอีก ไม่ตายว่ะ เดี๋ยวไปเอาเลฟมันได้ปะ หายแล้วโอเมนมา หายแล้ว โอ้ยเจ้าเดี๋ยวตาย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย นี่แบบพยายามหลบทุกอย่างแล้วนะ <laughs> คือแบบพยายามหลบทุกอย่างแล้วกูยังหลบยากเลย นี่พยายามหลบทุกอย่างแล้ว โอเค ค่อยๆฟาร์มดีกว่าถ้าบวกเยอะไปมันจะแบบรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ข้างล่าง ระวัง ไม่เป็นไรแล้วนะเราถึงแต้มเราจะขึ้นยากนะเราเดี๋ยวเราก็ ค่อยๆกดไปเรื่อยแพ้แม่งสัก20เกมเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะ เรียบร้อย งานแห้งนี่ครับ โอเมนส์ งานแห้งสิจ๊ะผมจะกดไปเรื่อยๆเนี่ยมีเวลาตอนนี้วันที่13เนี่ยจะกดไปเรื่อยๆกดนาคอสยาวๆวันนึงกดสัก100 เกมอย่างเงี้ยไม่ขึ้นให้มันรู้ไป <laughs> 100 เกมเลยเหรอ ไม่รู้จะรีแรงตอนไหนโอ้โหงัดซองอุ๊ยอุ๊ย ฟิกดูด ลวงข้างหลัง
No one can stop us now, blah blah.
หมด หมด ได้สอง ฮุกเฮ้ยเจ้าโอ้โหฟิกเกอร์ หลบ หลบ โอ้ว้าวว้าว ว้าว ว้าวกูรอดได้ไงเนี่ยเอ้ย เกิน เฮ้ย เกือบเอ้ยโอ้โหโอ้โหอะไรวะน่ะ โอ้โหจะตามอะไรขนาดนั้นวะน่ะ โอ้หวาดเสียวหวาดเสียวบอกเลยหวาดเสียวจัด นี่ไง มีแก๊กก็อยู่อ่ะจับดึงพิเศษอ่ะจับแน่แน่ ฮันแน่ เองนี่มันก็เกินไปนะ เกินไปหรือเปล่า ถามข่าวๆดูเลยเอ้ยเอ้ยโหโดนฮุกเฮ้ย เอ้ย โดนฮุกสวนอีกเอ้ยโอ้โหยิงสวนไปดิ เราไปดูเลือดก่อนนะ หมด ทีเลแม่งไหลหมด ทีเลแม่งไหลหมดโอ้โหแล้วเลือดแม่งเต็มอยู่ เฮ้ย เอาว่า
Y'all ready?
เอาว่า เอาว่า ตายดีครับอย่าห้าวบอกเลย เปิดคลองเหรอเองไม่รู้เหรอว่า ผมอยู่ตรงนี้อะครับ เฮ้ย อ้าวขังไม่ได้คาซีซีอยู่
말해봐 다 어서 다 'Cause I'm not shy. Not shy, not me.
<laughs> การซีซีอยู่ขังไม่ได้จ้าจำไว้นะจ๊ะ จำไว้นะจ๊ะน้องรัก อ้าว
Cause baby I don't like your girlfriend.
เออ โอ้ย เออ <laughs> อะไรกันเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย เรียบร้อย บอกเลยอย่าห้าว อย่าห้าวเดี๋ยวก็น่าเล่าหรอกครับ จะปะอัดโอ้ดึงแทงไปดี เฮ้ยดูแล้วดูแล้วนั่นน่ะ เอาขวาก่อนเอาขวาก่อน อุ้ยโดนฮุก อ้าว นี่คิดเลยมันรอดกลับไปได้เอ้ย โอเค
수 없는 기분 No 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 Make me feel so high 미치겠어.
อึ๊บ ฮึบ ฮึบ โอ้ โอ้ยจะ มึงจะตามกูอีกเหรอเนี่ย เกินไป โอ้รอดตายหลายครั้ง <laughs> รอดตายหลายครั้งเกิน เค เฮ้ย โอ้ยตียากเหลือเกิน เอ้ยแน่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  คันซีซีไปก่อนนะ มันไล่กูจัง มันไล่มึงไล่กูเหรอมึงเป้าหมายมึงชัดเจนเกิน เป้าหมายมันชัดเจนไปอ่ะ อุ้ย ตายซะ อุ้ยไม่ตายเหรอ เฮ้ย เอากลางนี้เอากลางนี้ อุ้ยโดนกระชาก อู้เดี๋ยวไม่จะโดนโยนละโยนละนี่โยนละ เค ตรงกลางเฮ้ยมัน สัตว์จะดักตีเหรอ ไม่ได้ว่ะไปเร็วเหลือเกิน อย่าบวกกันอย่างเดียวเพื่อน หาเหลี่ยมก่อน หาเหลี่ยมก่อน กูจะพลิกดูกูหลบได้ทุกอย่างอะตอนนี้เอ้ย โอ้ยขังโดนกูอีก โอ้ย ยังติดขังอยู่เอ้ย เมื่อกี้อุตส่าห์รอดมาได้เอ้ยแต่เราก่อเกิดมาแล้วขังมันก็ยังอยู่อีกอะ จองฮุกกูอีกเหรอเนี่ย อุ้ยโดนดูดโอ้ย เฮ้ยกูโดนขังอันเนี้ย ผมตายเพราะโดนขังมา2 รอบเลยเว้ย แม่งมันขังไอ้คนมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมมันขังโดนเราวะ แปลกมากเลยอ่ะ
우리 다시 돌아갈 수 있을까? 네가 아니면 다 맞는 말이 돼.
ตาย โอ้ยขัดแข้งขัดขาเกิน เฮ้ยโอ้โห เป็นตายเป็นตายเหลือคิเลนคิเลน โอ้โหโดนหอกอีก โอ้ยกูก็ต้องกันทุกทางปะเนี่ยเอ้ย โอ้ยก่อเกิด อุ้ยเราสไลด์ครั้งแรกไม่ติดอ่ะเฮ้ย โอเค แคนเซิล ขังไว้อยู่ปะเนี่ย โห เรียบร้อย หายแล้ว เอ้ยเกิน <laughs> มังกรข้างล่างยังไม่ตายเอ้ยโอเค เราปล่อยคลิปผ่านไปก่อนนะ เผื่อเจอคน โอ้โหงานซวย โอ้ยตีไม่ถึงว่ะมันเร็วจังวะตัวมันนะ เปิดแมปว่ะ เอาไม่ได้เอาไม่ได้ ตึงได้ยังไงวะเนี่ยฮะ ไล่จังวะ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหโดนใบ กระโดดเข้าไปโดนใบกระโดนขังละ ลิกเตอร์โซนดีลิกเตอร์โซนดี เต็มเลยโอ้โห โอ้โหสวยละ ไม่ตายสักตัวเลย โอ้ยอะไรกันครับเนี่ย17ตัวกูยังไม่ชนะอีกเหรอ โอ้โหตันอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ค้างอ่ะเนี่ย โอ้โห โอ้อะไรวะ <laughs> MVP แบบได้รับดาวชดเชยอ่ะคือมันเป็นอะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ